กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคอมพิวเตอร์เรื่อง การพัฒนาระบบการจองโต๊ะและสั่งอาหารออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือโดยใช้โปรแกรม Thunkable ค่ะ มีสมาชิกดังต่อไปนี้ นายกิตติศักดิ์ สะเดา นางสาวณัฐธยา เจริญพันธ์ และดิฉัน นางสาวกรรณิกา รัตนาวิวัฒน์ค่ะ ที่มาและความสำคัญ ปัจจุบันร้านอาหารและร้านกาแฟได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจากทั้งวัยรุ่นและในวัยทำงาน ซึ่งถ้าได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จะไม่มีลูกค้าจำนวนมากมาใช้บริการในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง หรือทั้งวัน บางร้านนั้นมีพื้นที่ภายในร้านและจำนวนโต๊ะที่จัดสรรไว้ไม่เพียงพอต่อจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการ อีกทั้งบางร้านมีจำนวนพนักงานน้อย ทำให้ไม่สามารถบริการลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ประกอบกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน ทำให้ร้านบางร้านได้ลดจำนวนโต๊ะและเก้าอี้ลง ดังนั้นลูกค้าก็จะหาที่นั่งได้ยากขึ้น ผู้จัดทำจึงได้นำอินเทอร์เน็ตเข้ามาใช้ในการแก้ปัญหาของร้านดังกล่าวค่ะ วัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนะคะ หนึ่ง เพื่อศึกษาการพัฒนาโปรแกรมบนโทรศัพท์มือถือ สอง เพื่อพัฒนาโปรแกรมการจองโต๊ะและสั่งอาหารบนโทรศัพท์มือถือ สาม เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าค่ะ ขอบเขตของโครงงาน หนึ่ง ระบบสมาชิก ล็อกอิน สอง ระบบการจองโต๊ะ สาม ระบบการสั่งอาหาร สี่ ระบบแนะนำเมนูอาหารค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง เกิดโปรแกรมการจองโต๊ะและสั่งอาหารออนไลน์ผ่านทางโทรศัพท์มือถือ สอง ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศในยุคใหม่มาใช้อย่างคุ้มค่าและสร้างสรรค์ สาม ย่นระยะเวลาในการรอสินค้าและบริการของลูกค้าค่ะ Thunkable Thunkable เป็นเครื่องมือสร้างโมบายแอปพลิเคชันเพื่อติดตั้งบนโทรศัพท์มือถือ โดยเครื่องมือที่ใช้การสร้างการสร้างนั้นนอกจากเครื่องมือพื้นฐานแล้วยังมีการเชื่อมต่อไปยังผลิตภัณฑ์จาก Google Twitter และ Microsoft โดยชุดคำสั่งหลังจากนั้นที่ออกแบบหน้าจอด้วยเครื่องมือต่างๆ
การพัฒนาระบบเป็นกระบวนการก่อร่าง กำหนด ออกแบบ เขียนโปรแกรม จัดทำคู่มือ ทดสอบและแก้ไขบั๊กที่เกี่ยวข้องกับการสร้างและการปรับปรุงแอปพลิเคชัน เฟรมเวิร์ก หรือส่วนประกอบของซอฟต์แวร์อื่น ๆ การออกแบบหน้า จี ยู ไอ จี ยู ไอ ย่อมาจาก Graphical User Interface เป็นการติดต่อสื่อสารกับผู้ใช้โดยใช้ภาพสัญลักษณ์ เป็นการออกแบบส่วนหนึ่งของโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ให้มีการโต้ตอบกับผู้ใช้โดยใช้ไอคอน รูปภาพ และสัญลักษณ์อื่น ๆ การออกแบบฐานข้อมูล คือการวิเคราะห์หา Entity และ Attribute ทั้งหมดที่จะใช้ในการสร้างฐานข้อมูลอย่างครบถ้วน วัตถุประสงค์หลักคือ การสร้างฐานข้อมูลที่มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้งาน ขั้นตอนการออกแบบฐานข้อมูลขั้นที่ หนึ่ง การรวบรวมและวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียด ขั้นที่ สอง กำหนดโครงสร้างของตาราง ขั้นที่ สาม กำหนดขั้นตอนกำหนดคีย์ขั้นตอนนี้จะพิจารณาถึง field ใดบ้างที่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม ขั้นที่ สาม การทำ normalization เพื่อลดความซับซ้อนของข้อมูล ขั้นที่ ห้า การกำหนดความสัมพันธ์
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการพัฒนา หนึ่ง เครื่องคอมพิวเตอร์ สอง โทรศัพท์มือถือ สาม เว็บ Thunkable สี่ แอปตัดต่อรูป Procreate ขั้นตอนในการดำเนินการ หนึ่ง หาปัญหา สอง คิดหัวข้อในการนำเสนอโครงงาน สาม ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการสร้างแอป สี่ ศึกษาและค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เว็บ Thunkable ค่ะ ห้า วางแผนการดำเนินงาน หก จัดทำโครงงานโดยสมาชิกในกลุ่ม เจ็ด จัดทำเอกสารรายงานโครงงานคอมพิวเตอร์ Code Block หนึ่ง ระบบล็อกอิน สอง ระบบจองโต๊ะ สาม ระบบสั่งอาหาร สี่ ระบบแนะนำเมนูอาหาร ห้า ระบบ ห้า ระบบสุ่มอาหาร และ หก ปุ่มย้อนกลับค่ะ
บทที่สี่นะครับ ลำดับขั้นตอนที่ใช้ในการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตอนที่หนึ่งการวิเคราะห์หาประสิทธิภาพของโปรแกรม Thunkable ที่ใช้ในการจองโต๊ะและสั่งอาหารออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ตอนที่สองผลการวิเคราะห์ความพึงพอใจของลูกค้า หลังจากใช้โปรแกรม Thunkable ในการจองโต๊ะและสั่งอาหารออนไลน์ผ่านโทรศัพท์มือถือ ส่วนนี้คือตารางประสิทธิภาพของโปรแกรมนะครับ อ่าและนี่คือตารางความพึงพอใจ ของลูกค้าหลังใช้นะครับ ลูกค้าในที่นี้หมายถึงเพื่อนๆที่ลองใช้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหน้าต่างแอปนะครับ เมื่อเปิดแอปเข้ามาจะเจอ user login จะใส่อีเมลและ password พอเข้าไปแล้ว เมื่อปัดไปทางซ้ายจะเจอแถบ เมนูนะครับ เมื่อกดแผนผังจะเจอ แผนผังโต๊ะ เมื่อกดรายการอาหารและน้ำก็จะเจอราคาชื่อ ของอาหาร ระบบการจองที่นั่ง สมมติเรากดไปที่โต๊ะหนึ่งนะครับ เราก็จะใส่ชื่อวันที่เวลาเบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลไว้นะครับ อันนี้เป็นเมนูแนะนำอาหารของเรานะครับ ก็จะมีอาหาร ขึ้นมาตามที่เห็นนั่นแหละครับ บทที่ห้านะครับ สรุปผลการดำเนินโครงการนี้ได้มีการสร้างระบบหรือโปรแกรมจองโต๊ะและสั่งอาหารเพื่อแก้ปัญหาจำนวนโต๊ะและพื้นที่ภายในร้านที่ไม่เพียงพอต่อความต้องการ และจำนวนผู้ใช้บริการ ซึ่งโครงการนี้จะประกอบไปด้วย ระบบจองโต๊ะ ระบบสั่งอาหาร ระบบแนะนำเมนูอาหาร โดยใช้โปรแกรม Thunkable ในการสร้างแอปพลิเคชัน เพื่อแก้ปัญหาความไม่เพียงพอ ต่อความต้องการของลูกค้า และความสะดวกปลอดภัยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ กลุ่มเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
พอใจไหม พอใจแล้วล่ะ พอใจมากเลย